สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นปีใหม่นะคะ เราก็มาเดินแถว วัดโพ เอ่อสนามหลวงนะคะ ตอนนี้ก็ได้ร้านอาหารแล้วก็มาทาน ข้าวผัดกุ้งนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ข้าวแกงกะหรี่ มากับเพื่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะเพื่อน บ๊ายบาย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อน แล้วก็เราจะเดินไป ที่ต่างๆนะคะวันนี้ สวัสดีตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือนะ
I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Go through the darkest of days, having to heartbreak away, never let you go. Nah, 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 I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you.
Feel นะเครื่องบินอะก่อนเครื่องมันขึ้น มันจะจอดนิ่งๆวืด ไอ้ที่มันปรับคุอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะสุญญากาศอะ โคตรเสียวไอ้เหี้ย ก่อนเครื่องขึ้นอะ
แก่ญาติโยมวันนี้ทำบุญศีลทานก็ขอให้เป็นเด็กอันบริสุทธิ์จะร่วมทำบุญกับทางวัด ก็ติดต่อที่กองอำนวยการทำบุญถวายสังฆทาน ตลอดจนถึง ทำบุญถวายเสื่อ
บุญไม่ต้อง
ที่
ไม่ต้องคือไม่ต้องมีใครบังคับต้องเกิดจากจิตใจของเรานะ
ได้ร่วมทำบุญก็ขอแผ่บุญแผ่กุศล
ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมา
นี้ไปถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์
นะอย่ารอเวลา นะเมื่อมีโอกาสเราต้องทำทันที
ผู้อยู่ทางบ้านตลอดจนถึงจะได้ทำบุญอุทิศ
ถวายน้ำเนี่ยน้ำดื่มที่โยมเห็นอยู่เนี่ย
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรพระธรณีเจ้าที่แผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์น้อยใหญ่
จะได้แจกญาติโยมได้ดื่มกันนะ เออไม่ต้องไปไหนมาไหนขาดน้ำไม่ได้ นะ น้ำคือชีวิตนะ
ทั้งหลายว่าอาคังสุขิโตโหมิ
น้ำคือชีวิตน้ำคือชีวิตนะท่าน
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งความสุข อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทเบียดเบียน อาหังอานิโกโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข กายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ญาติโยมคือ บารมีภาวนาวังพุทธ
カメラマンのアイディーカードを身につけたりしている人を見ると、それは
ญาติโยม นะที่ ทำบุญมีเงินมีทองมีลาภมีทอง ร่วมทำบุญให้ทานมา อนุโมทนา
Sit, stand, hold or touch the historical site, and choose to use a photographer who has been trained by the temple. You can notice it from people wearing photographer shirts with numbers on them and wearing a photographer's I D.
เนี่ยก้อย เข้าปะ จอดไว้ใกล้ๆกันเลย
ป้าก็ไม่คิดว่าจะไกลขนาดเนี้ยเดินไม่คิดว่าคิดว่าจะใกล้
เยอะ
ร้อยปีวัดอรุณราชวราราม โยมจะเอาไปผสมน้ำอาบเอาไปล้างหน้า
อ่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็มาอยู่ท่าวังหลังแล้วนะคะ เราจะไปไหนดี อืมเงียบมากเลย ตอนนี้เป็นปีใหม่ด้วยนะ วันที่หนึ่งมกราคมหกสิบเก้านะคะทุกคน นี่นะคะ เรากำลังจะมาคาเฟ่วังแถววังหลังนะคะทุกคน ร้าน มี คนเยอะมากพอสมควรนะคะ นี่นะคะทุกคนชาเขียว โอเคเดินตามมาค่ะ
ฝ่าเท้า อ่าอธิษฐานก่อน
ไหว้ตรงนี้
อ่าตอนนี้นะครับ ก็หกโมงแล้วนะครับเหลือเวลาอีกสามสิบนาที ที่เราจะเปิดนะครับเมื่อหกโมงครึ่งเราจะปิดนะครับเราจะปิดนะครับ
เนี่ย
ถ้ากราบไหว้ก็เรียกมือนิดนึงนะครับอธิษฐานกระชั้นชิดนะครับ ให้ได้ใจความนะครับไหว้พระพุทธและพระนาคปกจะได้ปกปักรักษาคุ้มครอง คุณพระแพรศรีเพื่อความอบอุ่นนะครับ ถวายพวงมาลัยดาวเรืองเพื่อความเจริญรุ่งเรืองที่จุดที่สามนะครับ
น้ำมัน ไว้ข้างใน
จุดที่สี่ก็หอเทพเทพรักษ์ข้างหน้านะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยทางบกและน้ำจุดที่ห้าก็เติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดก็แสง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้เถอะ ไปผูกก่อนไปผูกก่อน ผูกก่อนก็ได้ เอาน้ำมันน้ำมันตะเกียงไอ้น้ำมันใส่วางไว้เนี่ยเดี๋ยวถือให้
สว่างแก่ชีวิต ห้าจุดนะครับที่เราจัดไว้วันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานอันมั่นคงนะครับ ท่านได้เครื่องสักการะแล้วก็รีบหน่อยนะครับรีบหน่อยนะครับแต่ไม่เร่งนะครับแต่รีบหน่อยนะคร
ข้างบนัเลย
บ เพราะลูกศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองวันแต่ละวันนี้ก็มากันเยอะนิดหนึ่งนะครับ
ถึงไหม
เรามาแล้วก็กราบไหว้ตามจุดนะครับ
เอาไว้ตรงไหน
หรือว่าจุดตรงไหนไหว้ได้แล้วก็ไหว้ก่อนได้นะครับ
อ๋อนึกว่าฝั่งนู้นก็ได้นะ
ต่อกันแล้วหนูจะได้ ไม่ไม่เอาปลายกับปลายชนกันแล้วก็ หนูสองคน
Because I'm higher. I could help you just to
ห้องน้ำห้องสุขาเราก็มีให้บริการอยู่นะครับหน้าโรงละครถนนอำเภอนะครับ ใช้บริการได้นะครับห้องน้ำห้องสุขานะครับก่อนที่ท่านจะกลับบ้านนะครับไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เชิญได้นะครับห้องน้ำห้องสุขานะครับ
ซ้าย เนี่ยที่เดิม เออ
การกราบไหว้นะครับแม้แต่แม้จะมีลูกศิษย์มานะครับเราต้องขออภัยนะครับเราจำเป็นต้องปิดจริงๆนะครับเพื่อทำความสะอาดในเวลา หกโมงครึ่งนะครับในเวลาหกโมงครึ่งของวันนี้นะครับ ต้องทำความสะอาดแต่ละจุดนะครับเพื่อเอาไว้ต้อนรับลูกศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองที่จะเข้ามาในวันนี้
อันนี้ต้องไปปิดทองผ้าใช่ไหม
เอาน้ำมันน้ำมันมีปะมีน้ำมันให้วางปะ
เราต้องทำความสะอาดแต่ละจุดนะครับ เพื่อให้สะอาดงามนะครับ
นี่ไงมิวปิดทองหลังพระ
ไปเลย